สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนค่ะ ตอนนี้เรามาฮอดจอดถึงแล้วนะคะ ที่หน้างานค่ะ บ้านสามขาสันติสุขนะคะ อำเภอหนองวัวซอค่ะ จังหวัดอุดรธานีนะคะ นี่พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศหน้างานค่ะ พ่อแม่พี่น้องก็เริ่มทยอยกันมาปูสาดปูเสื่อแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายเด้อนะคะ งานมี3คืนแล้วเพิ่นว่านะคะ นี่ <coughs>
เออก็หนทางหั่นเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ ที่ว่าพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะเพิ่นมาปูสาดปูเสื่อนะคะนี่ มาปูสาดแล้วปูสาดแล้ว <laughs> หน้าฮ้านเลยเอ้า
เอารถมาไปจอดไสบัดเนี่ย
อันนี้ก็กำลังตั้งเวทีนะคะแต่ว่าเวทีก็ใกล้จะเสร็จแล้วตอนนี้ถือว่า 80% แล้วนะคะ น่าจะ 70-80% แล้วนะคะนี่ เวทีเฮานะคะพี่น้องมื้อนี้พื้นที่ก็ ถือว่ากว้างนะวันนี้ นะคะ พื้นที่กว้างขวางค่ะ ด้านบนนะคะก็จะเป็นร้านค้านะคะ ด้านบนจะเป็นร้านค้าส่วนข้างล่างเนี่ยจะเป็นนั่น หมอลำนะคะชมรำหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะคะ มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะได้ยินว่าวัดจัดงานแล้ว3วันนะคะวันนี้วันสุดท้ายแล้วกับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะคะผู้ใดที่อยู่ใกล้ก็มาให้กำลังใจกันได้นะคะหรือว่าอยู่อำเภอใกล้เคียงนะคะก็มาให้กำลังใจที่หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรกันได้ค่ะ นะคะ <coughs> รับรองว่า ม่วนแน่นอนค่ะมื้อคืนนี้ก็คนนั่งฟังลำดีดีพี่น้องคะขนาด ลมหนาวๆอากาศหนาวๆแหมพี่น้องคะพ่อแม่พี่น้องเรายังนั่งฟังลำกันแบบ จนว่าตี 5นะคะตี 5กว่าสอดแจ้งพู้นล่ะเอ้า ป๊าดสะออนยังว่าพี่น้องยังว่าลำเรื่องนี่บอกเลยว่า ต้องมาดูด้วยตัวเองนะคะแล้วพี่น้องสิแบบว่า อันนี้เลยนะคะเพราะว่าลำเรื่องนี่แบบ เขาเอิ้นหยังเกาะ สนุก ม่วน มีน้ำตา แน่นอนนะคะ ต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวท่านเองหน้าเวทีสดๆนะคะพี่น้อง <coughs> ตอนนี้มิกซ์เสียงเราก็กำลังตั้งนะคะ ค่ะ มิกซ์เสียงก็กำลังตั้งเด้อ พ่อแม่พี่น้อง อุ๊ยขออนุญาต โอ๊ยขอโทษค่ะ <laughs> มิกซ์เสียงกำลังตั้ง มิกซ์เสียงกำลังตั้งนะคะ เมื่อคืนนี้หนาวหนาวพี่น้องหนาวหนาวอีหลีหนาวจน อั่น เข้ากระดูกไปเอ้า หนาวคักหนาวแน่มาหาเบิ่งมื้อนี้ว่าสิ อากาศสิเป็นจั่งใดนะคะมื้อนี้นะคะ วันนี้อากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวมารอดูกันแต่คิดว่าน่าจะหนาวอยู่เดะมื้อนี้ มันก็ติดเขาอยู่เดะค่ะ ติดเขาอยู่นะวันนี้ เออฮะ พู้นรถตำรวจเนี่ย standby เรียบร้อย อาจสิย้อนแสงนิดหนึ่งเด้อ รถตำรวจ standby เรียบร้อยนะคะผู้ใดตีกันก็จับใส่เลย รถคนเก่ง ฮะ นี่ ตอนนี้ก็เป็นการกำลัง ติดตั้งฉากนะคะติดตั้งฉากนะติดตั้งฉากเสร็จก็จะเป็นไฟนะคะติดตั้งไฟนะคะ ติดตั้งไฟติดตั้งป้ายผู้สนับสนุนเนาะพี่น้องเนาะนี่ สุดยอดนะคะ หมอลำเสียงวิหคนกพงศกรมื้อคืนก็เล่นอยู่บ่ไกลกันปานใดนะคะก็ มื้อคืนนี้เราเล่นอยู่อั่นอำเภอเกษตรสมบูรณ์เนาะชัยภูมินะคะคนหลายหลายพี่น้อง นะคะวันนี้เราเดินทางมาที่อำเภอหนองบัวซอนะคะก็บ่ไกลกันปานใดก็สิชั่วโมงกว่าๆนะคะ2ชั่วโมงล่ะอะ2ชั่วโมงนิดๆนะคะ ก็ มาเด้อพี่น้องครับผู้ใดบ่ทันได้ปูสาดปูเสื่อฟ้าวมาปูเด้อ นะคะ ค่ำเข้ามานี่บ่มีฮอดหม้องสิปูเดะพี่น้องสาด ด้านบนนี้จะเป็นร้านค้านะคะด้านบนนะคะ นี่ ร้านค้าจะเป็นด้านบนจะเป็นร้านค้าวัดจะอยู่เทิงๆพู้นเด้อพี่น้อง วัดจะอยู่ข้างบนนะคะส่วนหมอลำก็ น่าจะเกรดใหม่หรือเปล่าทางนี้ น่าจะเกรดให้หมอลำอันนี้ใหม่หรือเปล่าส่วนเวทีของเราจะอยู่ข้างล่างตรงนี้นะคะแล้วก็ทางวัดเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำให้ทางหมอลำเข้าพู้นพี่น้องเฮ็ดทางหลังเฮ็ดดีตั่ว นะคะ เดี๋ยวจักหน่อยสิพาย่างขึ้นไปเบิ่ง <coughs> ร้านค้านะครับว่าร้านค้ามีอิหยังขายแหน่ ร้านค้ามีอิหยังกินแหน่นะคะ เดี๋ยวจักหน่อยเนาะ อีกสักพักหนึ่งสิพาย่างขึ้นไปเลาะเบิ่งของกินนะคะ ว่ามื้อนี้เรามีอิหยังเป็นตากินแหน่ มีอิหยังมาขายแหน่มื้อนี้นะคะ แต่หลักๆเลยนะ คิดว่าจะเป็นลูกชิ้นปลาหมึกย่างนี่คือหลักเลย <laughs> พื้นที่กว้างขวางครับมื้อนี้ค่ะ พื้นที่กว้างขวางนะคะ ไม่ต้องกลัวนะครับวันนี้ ร้านค้าก็ทยอยตั้งแล้วนะคะ เสียงอาจสิใหญ่นิดนึงเด้อค่ะ <laughs> ถอยเลยครับ ถอยเลยครับ อันนี้เป็นนะคะ บูธกิจกรรมของผู้สนับสนุนนะคะ หมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนะคะ นี่กำลังจะลงในส่วนของบูธเครื่องดื่มชูกำลัง OG Energy Drink นะคะ กะสิมีมาแจกให้พี่น้องได้กินฟรีกันมื้อนี้นะคะ แล้วก็จะมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากนะคะกับ FC นะคะ พ่อแม่พี่น้องที่มาเบิ่งหมอลำเสียงวิหคนกพงศกร รับรองเลยว่าไปที่ไหนได้ดื่มฟรีที่นั่นค่ะ กับเครื่องดื่มชูกำลัง OG แล้วก็จะมีสินค้าหรือเป็นของนะคะ จากปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณนะคะ แจกบนเวทีทุกวันนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ค่ะ กับสบู่อาบน้ำฟอเร่นะคะ ตอนนี้ก็มีสูตรใหม่ออกมาแล้วนะคะ ก็หาซื้อได้เลยตามร้านค้าส่งนะคะ ทั่วประเทศนะคะ และสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ อย่าลืมเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ โอ้ย จวดแฮงว่าค่ะ อันนี้ขี่มอไซค์มาปูสาดเนี่ยยังคอยแล้ว ว่าหั้นขี่รถตู้มาปูสาด <laughs> โอเคครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ